พี่น้องจ๋า สาวแป๋มพาพี่น้องมาเบิ่งอีหยังอีกจ้ะ นะคะ นี่แหละค่ะ ผักอันนี้แหละที่เขาเอาไปเก็บเฮ็ดส้มผักค่ะ พี่น้อง นะคะ นะ ผักอันนี้แหละที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดส้มผักพี่น้องจ้ะ ว้าว หลายปานหยังพี่น้องเอ้ย บาดทีนี้ เบิ่งค่ะพี่น้อง เนี่ยแหละนะคะ ที่เขาเจ้าเอาไปคั่นส้มผักแหมพี่น้อง นี่ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้จ้ะพี่น้องจ้า มันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งดีๆ เด้อค่ะ มันสิผสมผสานกันไปค่ะพี่น้องจ้า อันนี้มันขึ้นเป็นพืดเลยค่ะ ขึ้นเป็นพืดเลยค่ะ ขึ้นเป็นพืดเลยนะคะ แล้วเพิ่นก็พากันมัดเอาไป คั่นส้มผักนะจ๊ะ อันนี้ใหญ่จังซี่ล่ะ นี่สาวไปเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เยอะมาก รออีก อยู่ข้างหน้าอีก เยอะจริงๆ
กอนี้ยังไม่หมดเลย ไปกอนู้นแล้ว <laughs> เยอะจัด
เยอะ อุ้ย แต่ก่อนนะ ต้นเล็กๆ นะ ปีที่แล้วนะ ต้นเล็กๆ อย่างนี้ก็เก็บ
อันนั้นต้นอะไรเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย เล็กๆ เนี่ย กินได้ไหม
ไม่รู้ กินไม่ได้ กินไม่ได้ อันนี้มันเป็นต้นหญ้า หญ้าชนิดหนึ่ง
คนไทยนี่ก็ช่างหากินเนาะ
อ้าว เนาะ กินได้หมดค่ะ เพราะว่ากินมาหลายปีแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็กินต่อไป
อยู่มาจะ 40 ปี เพิ่งจะปีแรกนี่แหละ
ใช่ไหม
เออ ไม่เคยรู้เรื่องกับเขาเลย
ไม่รู้จักต้นมันใช่ไหม รู้จักแต่กินใช่ไหม
ไม่เคยกิน
เอา ก็ปีที่แล้วอะ
ก็เพิ่งจะปีที่แล้วไง
ก็นั่นแหละ
แล้วอยู่มาตั้งกี่สิบปีแล้วอะ
เออ เอา ก็คนไม่รู้ก็คือไม่รู้
ที่ไอเฟสไม่มีใครหา
ไม่ แปมก็เพื่อนพาไปหา เนี่ยเห็นไหม คือเขาจะเป็นต้นใหญ่ คือเขาจะอวบมาก เราก็ตัดเอาตรง เพราะว่ามันไม่ได้แก่นะคะ ที่มันสูงๆ คือมันไม่ได้แก่ แต่ว่าเหมือนกับปลูกผักนั่นแหละ เพราะว่าถ้าดินมันดีมันก็ขึ้นสูง ถ้าดิน
ไอ้นั่นที่เจ็บๆ แน่เลยข้างบนนั่นน่ะ
อุ้ย ไอ้นี่ตอดขา
ป๊าดน่ะ ดงเบ้อเร่อเลยนู่นน่ะ
ให้แปมขึ้นไปเลยเหรอ
ตายสิ ไม่เอา เดี๋ยวเจ็บ มันขึ้น นี่ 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 ให้ดูทุ่งนานะคะ ทุ่งนา เกลี่ยดินเรียบร้อย เลี่ยมแป้เลย
โอ้ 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 มันตอดขา
อันนี้เรามาเก็บบนภูเขาสูงนะเนี่ย
ใช่นะคะ
ปีนขึ้นมาประมาณ 2 เมตร
ไม่เคยเห็น
3 เมตร
สวยขนาดนี้เลย ไม่เคยเห็นสวยจริงๆ ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะคะ เพราะต้องไปเก็บตามป่า แล้วก็ต้นเล็กๆ ไม่สวย แต่อันนี้บอกได้เลยว่าสวยมาก
อันนี้เลี่ยมหมดแล้วนะเนี่ย เลี่ยมหมด เดี๋ยว องค์หญิงเก็บจะเลี่ยมแป้เลยนี่
ดูดิ อวบไหม อวบไหม เห็นไหม เนี่ยคืออันนี้แหละที่เขาเอาไป
ภาพนี้สวยจังเลย
สวยใช่ไหม พระอาทิตย์กำลังตก โอ้โห
อันนี้นะคะ อันนี้โก๋นเลยค่ะ โก๋นเกลี้ยง สาวแป๋มคนโก้เก็บจะเลี่ยมแป้เลย
ต้องเก็บค่ะ ต้องเก็บ เพราะว่านานๆ จะเจอแบบนี้ค่ะ มันจะไม่มีสวยแบบนี้นะ
เห็น เห็น เห็น
มันจะไม่มีสวยแบบนี้นะคะ เห็นไหม เมื่อวานที่มาเก็บตรงนี้แหละ แล้วก็อยู่ข้างถนนใช่ไหม รถเขาก็บีบแตรใส่ปิ๊กปิ๊ก
พวกเธอมาเก็บหญ้าไปทำอะไร
ถ้าเขาถามเราก็จะบอกว่า เก็บหญ้าไปให้วัว
พอแล้วมั้ง เต็มกระป๋องแล้ว พอแล้ว
ยัง พอเอาไปทำมันก็นิดเดียวเองพี่ มันยุบลง มันไม่เหมือนผักไอ้นั่น ได้กระป๋องหนึ่ง มันได้กระป๋องน้อยๆ เองนะเนี่ย มันยุบ มันไม่เหมือนกับผักอื่น อุ้ย อ่อนมากเลยดูดิ
ดอกมันอะ เยอะมากนะนี่ มันเยอะเกินนี่
เดี๋ยวก็เอาออกยัดใส่อีก ใส่ถุงไว้อีก
ตรงนี้มันช้ำแล้วเนี่ย
เพราะว่ามัน
มันจะเสียไหม
ไม่ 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 ไม่เสีย
ถ่ายอีกด้านหนึ่งเหรอพี่ ถ่ายอีกด้านหนึ่ง เยอะมากนะนี่ มันเยอะเกินนี่
เดี๋ยวก็เอาออกยัดใส่อีก ใส่ถุงไว้อีก
ตรงนี้มันช้ำแล้วเนี่ย
เพราะว่ามัน
มันจะเสียไหม
ไม่ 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 ไม่เสีย ผักเสี้ยนที่เราไปเก็บมานะจ๊ะพี่น้องจ้า เราจะมาคั้นส้มผักนะจ๊ะ ส้มผัก ส้มผักเสี้ยนนะจ๊ะ ส้มผักเสี้ยนนะคะ เก็บมาได้เยอะเลยค่ะพี่น้องจ๋า จะทำไว้ได้กินหลายๆ วัน เราก็ได้ผักเสี้ยนมาแล้วก็มาคั้นล้างให้สะอาดนะคะ ผึ่งให้แห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็คั้นนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะใส่เกลือนะคะ ลงไปนะคะ
เยอะมากนะนี่ มันเยอะเกินนี่
เยอะก็เอาออกยัดใส่อีก ใส่ถุงไว้อีก
ตรงนี้มันช้ำแล้วเนี่ย
เพราะว่ามัน
มันจะเสียไหม
ไม่เสีย อ๋อ
มันเต็มป่ะ
หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือแล้วก็คั้นลงไปนะคะ คั้นเลยนะคะ ใส่เกลือ ใส่เกลืออีกไหม ประมาณดูเนาะ
เดี๋ยวชิมทีละนิด
อ๋อ
โอเค มันเข้ากัน ยังไม่เค็มหรอก เดี๋ยว
อันนี้คือการประมาณเอาของเรานะคะ
เป๊ะทุกรอบ
ใช่ ที่ทำมาก็เป๊ะทุกรอบนะคะ
แป๋มลิ้นดีอะ ชิมดีก็อร่อย แน่
ใช่แล้ว
เดี๋ยวใส่น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลใส่นิดนึง โอเค
เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ ชิมไปเรื่อยๆ ขาดไม่ได้เลยนะ ผงนัว
บ้านนี้เขาใส่ผงนัวเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงว่าซั่นนะคะ นิดนึงโพะลงเลยนะคะ <laughs> ใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ผงชูรส
รสชาติอร่อยเหมือนเจ้าของ ก็เจ้าของยูทูบเบอร์
ใครใส่ ใครไม่ใส่ไม่เป็นไร แต่บ้านนี้เขาใส่กันนะคะ
ใช่
ใส่ชูรส มันจะได้อร่อยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
เค็มด้วย
ยังไม่เข้า เค็มไหม
เค็มหน่อยๆ กำลังดี
ก็เอาอันนี้ลงไปนิดนึง หรือมันเตอะถูกน้ำมันก็โออะ
โอเคแล้ว เดี๋ยวค่อยขยำใหม่ เดี๋ยวก็เอาน้ำต้มขนมจีนมาใส่
วันนี้เรามีน้ำต้มขนมจีนนะคะ รอให้อ่อนก่อนนะคะ รอให้น้ำลวกขนมจีนเย็นก่อนนะคะ
เรามาใส่
แล้วเราค่อยเอามาใส่เนาะ
เกลือพี่ใส่ไปสองรอบแล้ว
โอเคหรือยังคะ
เดี๋ยวชิมก่อนนะ ชิมสดๆ นี่แหละ อร่อย โอ้ แซ่บเว้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
แซ่บแซ่บแซ่บ
นัวใช่ไหม
นัวนัวนัว
นัวชูรสใช่ไหม
อร่อยนะคะ รสชาติเหมือนสาวแป๋มคนโก้
อุ๊ย ค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คั้นเสร็จเดี๋ยวเรารอน้ำเย็นนะคะ แล้วเราก็เทน้ำใส่ เราก็จะได้มีส้มผักเสี้ยนอร่อยๆ ทานนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ดูค่ะ ดูต้นของเขา ลำต้นของเขาใหญ่นะคะ อวบทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย สุดยอดเลยแม่จ๋า สุดยอดเลยนะคะ ได้ผักเสี้ยนที่สวยงามมากเลยเที่ยวนี้นะคะ
สีสวย
สวยมาก ลำต้นใหญ่มากเลยนะคะ So หลังจากที่เราใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกผงชูรสใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่บ้านนี้ใส่นะคะ แล้วก็เราก็รอน้ำซาวข้าวหรือน้ำต้มขนมจีนก็ได้นะคะ ให้เย็น ตอนนี้ก็มาแล้วค่ะ มาแล้ว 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 ใส่ให้ท่วมนะคะ ใส่ให้ท่วมนะคะ นี่คือน้ำซาวข้าวของเรา น้ำต้มขนมจีนของเรานะคะ จะใส่น้ำซาวข้าวก็ได้ น้ำต้มขนมจีนก็ได้ อุ้ยนะคะ
มีอีก มีอีก
นะคะ ต้องน้ำให้ท่วมนะคะ น้ำให้ท่วม เออ ไม่เป็นไร ขนมจีนลงตรงนี้ไม่เป็นไร Ja, haben wir ein bisschen. Ja, haben wir ein bisschen. So, okay. So ต้องให้ท่วมนะคะ ต้องให้ท่วมนะคะ มีอีก โอเค ใส่เข้าไปเลยนะคะ ให้ท่วม
อุ้ย ไม่กดทำไมอะ
<laughs>
ท่วมแล้ว
โอเค อีกนิดนึงพี่ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค สุดยอดค่ะ เรียบร้อยนะคะ ว้าว haben wir เราได้แล้วนะคะ เราได้ส้มผักเสี้ยนของเราที่ยังไม่เป็นนะคะ มารอดูอีกกี่วัน 3 วันนะคะ
3 วันเลยค่ะ
นะคะ ประมาณ 3 วันเรียบร้อยเลย ได้กินเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าอย่างนั้นนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย